ดอกเห็ดอะไรเดินมาไกลเห็นเหลืองเหลือง เห็นเห็ดพี่น้อง เดินไกลๆมามาเห็นเห็ด เห็นเห็ดพี่น้อง เห็ดข้างทาง ขายอยู่ไหนล่ะค่ะเออนี่เอา เห็ด พูดนะ อันนี้ก็เห็ดนะคะ อืมพูดนะ ว้าว ดอกใหญ่อยู่ เบิ่งอีกกันนะ อืม เห็ดพี่น้อง เห็ดข้างทาง